นาฬิกาสี่สิบสองนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีเสด็จไปโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในการทรงงานทางสัตวแพทย์เพื่อควบคุมประชากรสุนัขจรจัดไร้ที่พึ่งในพื้นที่โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สืบเนื่องจากโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชได้ย้ายเข้าที่ตั้งใหม่ณอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพื้นที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ ไร่ พบสุนัขจรจัดเข้ามาอาศัยเพิ่มขึ้นอาจเป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้และได้ทราบถึงภารกิจของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานจึงนำความขึ้นกราบทูลสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีเพื่อขอพระราชทานความช่วยเหลือ ด้วยทรงห่วงใยจึงพระราชทานแนวทางแก้ไขพร้อมทั้งโปรดให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระบุรีร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีผ่าตัดทำหมันสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ชุมชนซึ่งถือเป็นวิธีควบคุมประชากรสุนัขที่มากเกินความดูแลและเป็นวิธีป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้ดีที่สุด หลังจากทำหมันแล้วจะส่งไปยังศูนย์พักพิงสัตว์ไร้บ้านนครชัยบุรีเพื่อดูแลต่อไป สุนัขจรจัดที่รวบรวมได้ในครั้งนี้มีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตัว วันนี้เป็นวันแรกในการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อควบคุมประชากรสุนัขจรจัดไร้ที่พึ่งโดยการผ่าตัดทำหมันและผ่าตัดรักษาภาวะมดลูกอักเสบให้กับสุนัขจรจัดไร้ที่พึ่งรวม สิบห้า ตัว ในการนี้ทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดสุนัขและทรงใช้ยาดมสลบคงภาวะการสลบพร้อมกับทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยขั้นตอนนี้เป็นกระบวนการของสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางยาสลบทำหน้าที่พิจารณาหรือเลือกวิธีการใช้ยาสลบให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดตั้งแต่ก่อนเริ่มการผ่าตัดจนถึงหลังการผ่าตัด โอกาสนี้โปรดให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระบุรีร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมาน สุนัขที่เข้ารับการผ่าตัดทำหมันจะได้รับการดูแลตามมาตรฐานระดับสากลมีอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัยพร้อมให้บริการตรวจสุขภาพของสัตว์เลี้ยงของประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างรวมถึงให้การสนับสนุนภารกิจในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ปัจจุบันเปิดให้บริการทางการสัตวแพทย์รวมถึงบริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทุกวัน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานงาน Amazing Thailand Night Royal Gala Dinner สองพันยี่สิบสาม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย เจ็ด ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในฐานะทูตการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของประเทศไทย เสด็จไปยังณห้องบอลรูมโรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott Grosvenor House ลอนดอน กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ทรงเป็นประธานงาน Amazing Thailand Night Royal Gala Dinner สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นในช่วงงาน World Travel Market สองพันยี่สิบสาม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือ ททท ได้เชิญผู้ประกอบการและพันธมิตรในพื้นที่เข้าร่วมงาน เพื่อเป็นเวทีในการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ที่ดีทางการท่องเที่ยวของไทย ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างทีมงานของประเทศไทย กับบริษัทนำเที่ยว โรงแรม และสื่อมวลชนในสหราชอาณาจักร ภายในงานได้นำเสนอวิดีโอภายใต้แนวคิด Meaningful Relationship เพื่อบอกเล่าการท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบของนักท่องเที่ยว ที่ได้รับประสบการณ์ท่องเที่ยวในประเทศไทย จนเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่มีความหมาย หรือ Meaningful Relationship ระหว่างตัวนักท่องเที่ยวและเมืองไทยในแง่มุมต่างๆ โดยต้องการจะส่งสารไปถึงนักท่องเที่ยวทั่วโลก
나는 예 상하지 못 했던 관계에서 나를
ให้มาสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่สุดพิเศษในประเทศไทย ซึ่งจะสร้างความสัมพันธ์ที่เปี่ยมด้วยความหมาย ทั้งกับผู้คนชุมชนท้องถิ่น ธรรมชาติ หรือแม้แต่กับตัวตนภายในของนักท่องเที่ยวเอง ที่จะทำให้การเดินทางนั้นเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าและอยู่ในความทรงจำสร้างความประทับใจ
Set a shining example
โอกาสนี้ได้มีพระดำรัสถึงแนวนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย
for the global tourism industry. They reaffirm Authority of Thailand's Sustainable Tourism Goals, known as S T Gs, represent a visionary new framework created to revolutionize the Thai tourism industry by prioritizing environmental conservation, conservation, community engagement, and socioeconomic development. These goals underscore the significance of responsible and green tourism today as we aim to move away from the past conventional model of mass tourism. One of the primary reasons for creating this set of sustainable tourism goals is to safeguard the kingdom's natural treasures. Thailand boasts diverse ecosystems, from pristine beaches and vibrant coral reefs to lush forests and jungles, home to an array of wildlife and unique communities, customs, traditions, all of which attract millions of tourists each year.
S D Gs aim to ensure the long-term preservation of these invaluable assets by encouraging and promoting sustainable practices involving industry stakeholders across all sectors and levels. This is the first of its kind major national drive that encompasses the whole tourism industry and unites them in one simple goal: to become a sustainable star. Thailand's S D Gs are based on the highly credited United Nations Sustainable Development Goals, and we've created our own seventeen-point criteria, developing a sustainable tourism acceleration rating star to certify sustainable tourism businesses. The greater their commitment to eco initiatives, the more stars they can earn and the more they can elevate their contribution to Thailand's future. Distinguished, distinguished guests, Thailand is already doing so much to ensure reduced plastic use, recycling and upcycling, waste management, low carbon activities, organic farming and dining, and wildlife protection. But we are only just beginning. There is much more to do. These new goals are also placed, also place a strong emphasis on empowering local communities by involving local people in tourism-related activities and fostering cultural exchange. Thailand's S D Gs will help distribute economic benefits at grassroots level and create long-term opportunities for more lesser-known areas, as well as empower and showcase local artisans and age-old traditions. Thailand's sustainable tourism goals not only promise a brighter future for Thailand, but also set a shining example for the global travel industry. They reaffirm that responsible tourism can be a win-win for both the environment and communities, ultimately ensuring that Thailand's natural beauty and cultural heritage live on for generations to come. Together, we have the opportunity to inspire change, to lead by example, and to encourage greater sustainable practices throughout the, the industry. As Thailand's Green Tourism Ambassador, this role holds a profound significance for me, but the importance of sustainability extends beyond personal aspirations.
It embodies a shared responsibility to protect the essence of Thailand, making it more sustainable, inclusive, and enriching destination for all. This role is my privilege and my promise to our beloved kingdom. I invite you to support me and my country in this pledge to safeguard our natural heritage and unique and amazing culture.
ตลาดนักท่องเที่ยวสหราชอาณาจักรถือเป็นตลาดนักท่องเที่ยวคุณภาพที่มีระยะเวลาพำนักนานประมาณ สิบเจ็ดจุดแปด วัน และค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวต่อทริปสูง เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อทริป โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวจากสหราชอาณาจักรเดินทางเข้าประเทศไทยแล้วจำนวน หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสิบเจ็ด คน ซึ่งททท.คาดว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวกว่า เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน คน สร้างรายได้ หกหมื่นสองพัน ล้านบาท โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันนี้พลเอกกรรมนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก
การจัดงานปีนี้
ณศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ
เป็น
จังหวัดเชียงใหม่
ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าผมถือ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวง ภายใต้แนวคิดเฉลิมพระเกียรติทศมราชาสืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริ จากขุนเขาสู่ชาวเราและชาวโลก ซึ่งเป็นครั้งแรกของการจัดงานบนพื้นที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง
ครับก็ก่อนอื่นนะครับขอกราบสวัสดีกับ
ชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่
ทุกท่านนะครับ
ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ กิจกรรมประกอบด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ แสดงผลลัพธ์ของการพัฒนาตามแนวทางพระราชทาน การเสวนาการแบ่งปันความรู้
จะได้จบทีละ
การสาธิต การประกวด
ครับจบนะครับ
การแสดงดนตรีในสวน การแสดงของชนเผ่า ในบรรยากาศจำลองชุมชนพื้นที่สูง การจัดแสดงพืชสายพันธุ์ใหม่ การออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์โครงการหลวงและโครงการส่วนพระองค์ วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบห้า จังหวัดพัทลุง ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ เก้า แห่งทั่วประเทศ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เนื่องในโอกาส หกสิบ ปีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนและมีที่พักอาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกแบบประเภทอยู่ประจำ มีนักเรียน สองร้อยหกสิบสอง คน จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ เน้นพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และการมีจิตสาธารณะ ควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพ ตอนบ่ายองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสาม อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกแบบอยู่ประจำ นักเรียน หกร้อยสี่สิบสี่ คน จัดหลักสูตรทวิศึกษา มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการประมงเลี้ยงปลากินพืช ด้านเกษตรปลูกพืชห้าระดับ ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ เพาะเห็ด ด้านปศุสัตว์เลี้ยงแพะ ไก่ไข่ ไก่พื้นเมือง และเป็ด ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทำน้ำหมักชีวภาพ คัดแยกขยะ เปิดตลาดนัดในโรงเรียนทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เพื่อฝึกทักษะด้านอาชีพ หนึ่งคนหนึ่งอาชีพ เช่น ทำน้ำสมุนไพร โรตี ขนมจีบ นวดแผนไทย และเสื้อพิมพ์ลาย ส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแบบอยู่ประจำ มีนักเรียน ห้าร้อยสิบสาม คน จัดการเรียนการสอน สี่ รูปแบบ ประกอบด้วยการศึกษาวิชาสามัญ ยึดหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน การศึกษาวิชาศาสนาจัดทำหลักสูตรศาสนาอิสลามแบบเข้ม และหลักสูตรศาสนาพุทธ การศึกษาเพื่อการมีงานทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีโครงการหนึ่งคนหนึ่งอาชีพให้นักเรียนได้ฝึกทักษะความต้องการและความถนัด มีการจัดตลาดนัดอาชีพเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อให้นักเรียนได้จำหน่ายสินค้ามีรายได้ระหว่างเรียน และจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ โอกาสนี้องคมนตรีชมนิทรรศการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ อาทิ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จัดการเรียนรูปแบบสังคมพหุวัฒนธรรม ระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม ทำให้นักเรียนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และมีงานส่งเสริมอาชีพ เช่น การสานกระเป๋าจากผักตบชวา ซอสลูกหยี ขนมปูตรีอายู ขนมพื้นถิ่นพบมากในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และการทำผ้าบาติก